ถึงแล้วครับ โชว์รูมโตโยต้าเชียงราย สาขาบ้านดูครับ โอ้ นี่ไงรถของพวกเรา รถ อ๋อจอดรอตรงนี้ ไง จอดตรงนี้ก่อนเนาะ เพราะว่า เรา โฟร์วีลไดรฟ์ครับ โตโยต้าอีกแล้วครับท่าน บ้านผมมีแต่รถโตโย มีปิกอัพ2คันแล้วก็รถเก๋ง2คันอยู่ที่บ้านแล้ว อันนี้เป็นคันที่5ครับ <laughs> โตโย เป็นโตโยต้าคันที่5ของบ้านครับผม เต็มบ้านไม่มีที่จอดแล้ว
ไอ้ครับมือนะครับ มือหมุนกับแม่แรงอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้มือแม่แรงอยู่หลายหุ้นแต่ว่ามือปัจเจนะครับ ปัจเจจะอยู่ในนี้นะครับเนาะครับตัวขันล่อขันอย่างนะครับอยู่ในนี้นะครับ
เมทัลลิก
ส่วนของชำร่วยนะครับจะมีม่านบันแดดนะครับผ้าเช็ดรถแล้วก็รายการแม่เล่นน้องเจมส์ไปให้หมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ น้องเจมส์เป็นไอ้เป็นคนขับเดี๋ยวตอนนี้ผมขออธิบายความต้องการนิดนึงครับ นั่ง นั่ง เดี๋ยวผมจะ หน้าจอผมตั้งเป็นภาษาไทยให้หมดแล้วนะครับ ข้างในนะครับถ้าเป็นในส่วนของตัวหัวเดียวนะครับ สามารถเก็บเป็นพระแล้วก็อุปกรณ์เอกสารได้นะครับผม แล้วก็ข้างในเก๊ะข้างล่างนะครับ จะเป็น รุ่นรวมของรถของ Hilux REVO Fortuner จะอยู่ด้วยกันหมดเลยนะครับส่วนนี้เนาะ และอันนี้นะครับจะเป็นยี่ห้อยางครับจะเป็น Dunlop นะครับซีรีส์225/70นะครับขอบ17นะครับเนาะเพื่อถ้าลูกค้าจะกลับมาใส่อันเดิมถ้าจำมาได้ก็จะมีเป็นในส่วนของ Eco Sticker ของยางอยู่ในรถรอเลยนะครับ อันนี้ผมเก็บไว้นี่เนาะ ถามได้ว่ารถสตาร์ทได้
สตาร์ทแล้ว
ได้แล้วเนาะโอเคผมฝากไอ้สตาร์ทมาอีกครั้งครับผม
โอเคเราเห็น
มีปัญหาอะไร โอเค เวลาตอนนี้กี่โมง11 ขออนุญาตนะครับไอ้อันนี้แอร์นะครับจะมีอยู่ 4 เบอร์นะครับผมตัวนี้นะครับเนาะเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 แล้วก็เบอร์ 4 อันนี้จะเป็นในส่วนของความเย็นของน้ำยาแอร์นะครับ ทุกครั้งที่เราจะขับนะครับ ขอให้อนุญาตคืออากาศหมุนเวียนในรถตลอดนะครับ แต่ก็จะมีโอกาสที่ควันจะเข้ามาได้ประมาณ 10%นะครับ แต่ถ้าเขาเปิดไปแล้วพี่นี่ควันจะเข้า 100%เลยนะครับผม ในส่วนของการถ้าเขาจะไล่ฝ้า ถ้าเป็นหัวเดียวตัวเนี้ยจะมีไหลฝ้าหน้ามาให้ตัวนะครับลูกค้าเพียงหมุนจากตรงนี้นะครับ มาเปลี่ยนไหลฝ้าตรงนี้ แล้วก็เปิดนี่แห้งๆลมก็จะโกบก็จะย่างให้ฝ้าหายไปนะครับ ตัวนี้นะครับเนาะ ในส่วนของระบบ 4 wheel นะครับ ความเร็วบ่เกิน100นะครับ จาก 2H ไป 4H นะครับ สามารถ หมุนได้เลยนะครับ แต่ถ้าเขาจาก 4H จะไป 4 low นะครับ ลูกค้าต้องหยุดนะครับ เกียร์ต้องอยู่เกียร์ว่าง ดันเข้าไปแล้วก็เข้า 4 low ครับ แล้วก็ถ้า 4 low ยังติดลมอยู่นะครับ แต่ว่าอยู่ในระนาบที่สามารถเข้า diff lock ได้ลูกค้าสามารถกด diff lock เพิ่มเติมได้นะครับผม แต่ถ้าลูกค้าเข้า 4 low เนี่ยระบบการลื่นไถลระบบ traction อย่างเนี้ยเขาจะตัดออกหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนในส่วนของความเร็วต่ำแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของการใช้งานในพื้นที่ที่สมบุกสมบันหน่อยนะไอ้เนาะครับ แล้วก็บางเตี้ยนะครับเนาะถ้าปีเปิ้นหนาวครับแอร์จ่องเนี้ยจ่องนี่เดี๋ยวจ่องพุ่นนะมันปิดได้เลยเขาแค่หมุนสลักนี่ลงมานะครับ เป็นแบบนี้นะครับแอร์สองจ่องนี่ก็จะบ่ออกนะครับเนาะครับ แต่ถ้าบางเตี่ยเขาลืมมึงมีคนปิดไว้กับเปิดในกรรมบางเตี่ย มีบางเตี่ยลูก้าประธานกระถานอยู่แอร์ปีบ่ออกนะครับเนาะแล้วก็หน้าจอเดี๋ยวขออนุญาตนะครับรถหนึ่งเครื่องนะครับ จะจำได้อยู่5โทรศัพท์นะครับ สามารถเข้าที่บลูทูธนะครับ แล้วก็มาเพิ่มเติมการตั้งค่านะครับ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ แล้วก็ค้นหาอุปกรณ์เดี๋ยวขอ ไอ้หนึ่งเปิดบลูทูธให้น้องตั้มครับผม
เอ๊ะเป็นไร
อ๋อไอเปิดอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวผมขออยากขอกำ iPhone เนี่ยนะไอ้เนาะ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวจะขออยากซิหากำสักครู่ครับลูกค้ากดจับคู่ให้กำครับผม
เรียบ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะถามว่าไอ้จะอนุญาตคือสิ่งจื่อในโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอกับว่าให้โทรหาถ้าอนุญาตก็อนุญาตครับผมตัวนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาออกจากหน้านี้แล้วเข้าไปที่ YouTube หรือว่าแอปฟังเพลงของไอ้ได้เลยครับผม
นี่มันหา
อันนี้เขาบัตรติดตั้งครับเพราะว่ามันจะเป็นแอปอาคามัลติมีเดียแต่เขาบ่จำเป็นต้องใจครับผมเขาสามารถฟังอยู่ในนี้ได้เลยครับเดี๋ยวลูกค้าลองเรียกเพลงไปใช้งานนะครับเนาะแล้วก็เกิดแบ็กบดภายใน1ปีโดยที่มาตรวจสอบแล้วมันเป็นฟีดแบ็กนะครับทางบริษัทก็จะเคลมให้นะครับและในส่วนของยางนะครับถ้าเป็นซีรีส์เดิมจากโรงงานตัวนี้นะครับจะให้ประกัน2ปีหรือ
อ๋อ อืม
50,000 โลนะครับระยะได้ถึงก่อนจะหมดการรับประกันก่อนนะครับจะให้ประกันในกรณีที่ยางบวมนะครับเนาะแต่ถ้าบางทีเขาโดนเล็กโดนอย่างเนี้ยจะเป็นหน้าที่ของลูกค้านะครับแต่ถ้าบางทีเขาไปเปลี่ยน ที่เป็นอันอื่นก็ถามร้านครับว่าเขามีมือประกันตรงนี้ที่โกนะครับเนาะอย่างอื่นก็บ่มีอย่างครับไอ้ครับ
ดันหลับ
ครับ ที่เหลือก็น้ำมัน ค่า น้ำมัน power น้ำยาหล่อเย็นก็จะอยู่ในระดับมาตรฐานที่ช่างเปิดดูแลที่อยู่แล้วนะครับตรงนี้เนาะถ้าลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดกับ1,000 โล1,000 โลแรกใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับผมเข้ามาหาน้องได้เลยผมมีค่าใช้จ่ายครับระยะแรกที่ลูกค้าจะมีค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่10,000 กิโลเมตรครับ ระยะปิดก็ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ปล่อยลง ได้เลยครับเขาจะวางแล้วกันหมดละอันเดียวลูกค้า เอาเดี๋ยวผมเคลียร์รถเทียบไปปุ่นหน่อยเดี๋ยวให้เอาหน้าแล้วถอยจะได้ง่ายเนาะ จะได้ยกขึ้นง่ายใช่ใช่
อ๋อทางลาดเนาะ เที่ยงวันพอดีครับเลิกออกรถแบบ เลิกแบบไม่ได้เลือก มันทันเวลาพอดีอ่ะ โอ้ยคืนนิดหน่อย ครับผม น้องเซลล์สองคนนี่ดูแลดีมากเลยครับ โตโยต้าเชียงรายสาขาบ้านดูครับผม ดูแลดีมากอธิบายดีชัดเจนครับ ตรงเวลา นี่ครับ เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันก่อน ว่าได้บัตรน้ำมันมา 2,000 ปตท.ครับ ต้องเติมของปตท.ก็ประทับใจครับไม่ได้ออกรถใหม่จากร้านมา10 กว่าปีแล้ว มีเซ็นทรัลล็อกด้วยหรือเปล่าล็อกปั๊บ REVO หัวเดียวนะ feeling แรกก็คือ นุ่มนิ่มนะภาษารถใหม่ แต่ก็มีกระเด้งกระดอนมากเมื่อกี้ขึ้นเนินก็กระเด้งดึงเดี๋ยวต้องไปทำช่วงล่างก่อนนะเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรยกสัก2 นิ้ว นะครับ เที่ยงวันพอดีเลยออกรถ เป็นฤกษ์ดีจริงๆครับ ฤกษ์ดีของผมคือ ฤกษ์สะดวกคือเราทำดีอยู่แล้วเราทำเรื่องเป็นมงคลเรื่องดีมันก็ดีหมดแล้วนะ อย่าไปบ้าบองมงายอะไรวันนั้นไม่ดีวันนี้ไม่ดีผมไม่เคยเชื่อนะ ถึงผมจะเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมแล้วก็เป็นสัปเหร่อเป็นอะไรพวกนี้ แต่ คือหลักแล้วมันพุทธเจ้าท่านก็ ทรงสั่งสอนให้ประพฤติดีเนาะคิดดีพูดดีทำดีมันก็ดีหมดแหละ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันแล้วก็ ไปช่วงล่างกันไปเปลี่ยนช่วงล่างกัน แวะเติมน้ำมันครับได้บัตรกำนัลเติมน้ำมันมา นี่ครับ 2,000 บาท ของปตท.นะเพราะว่าโตโยเขา เป็นบัตรกำนัลมาเติมน้ำมัน 2,000 บาทครับ น้ำมันติดถังมา2 ลิตรเองเมื่อกี้ นี่เราได้มา 2,000 ก็น่าจะได้เยอะอยู่เนาะ ก็เติมถังเป็นบัตรกำนัลของโตโยครับ ก็กำลังทำความคุ้นเคยกับ เกียร์โตโยรุ่นใหม่เพราะว่าขับแต่วีโก้ ว่าเกียร์โตโยเนี่ยเขามี R เกียร์ถอยอยู่ <laughs> ซ้ายสุดบนนะปกติเราชินก็จะเป็นเกียร์หนึ่งนะแต่ก็เข้าง่ายเยอะ ยังไม่หลุดยังไม่หลุด ก็ค่อยๆขับ เดี๋ยวหาอะไรกินดีกว่าหิวข้าวแล้วครับนี่เป็นปตท.บ้านดู เส้นบายพาส หาอะไรกินดีกว่าครับผม มัน2,000 เค ครับ ออกศูนย์มาก็เปลี่ยนช่วงล่างก่อน เราใช้ของโช้คไอรอนแมน ฟูลเซล ครับใส่ตัวนี้ครับ ไอรอนแมนครับผม ยกขึ้น2 นิ้วครับ เปลี่ยนโช้ค4ต้น เปลี่ยนปีกนกคู่หน้า เปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อด้วยนะครับ ช่างกำลังถอดครับ <coughs> เปลี่ยนเพราะว่า เราต้องทำให้มันดีนะ เปลี่ยนหมดเลย เอาไว้ลุยครับผม ใช้งานประจำวันแล้วก็ลุย ทำให้ดีนี่ยังไม่จบนะเนี่ยต้องไปทำซุ้มล้อ กันชนหน้าหลัง วินหน้า ผมจะไปทำแบบวิน ถอดได้เนาะใส่ทั้งหน้าทั้งหลังได้นะครับ หลังก็จะเป็น มีเจ้า ซิกเทาใส่ด้วย แล้วเขาก็จะได้ไปทำ เต็นท์หลังคาครับผมขึ้นไปเป็นเต็นท์หลังคาเนาะ มอไซค์นี่อาจจะต้องซื้อแหลกท้ายมาใส่นะครับ แหลกท้ายใส่พ่วงไปว่าขึ้นลงน่าจะสะดวกกว่าเนาะ เดี๋ยวเรารอครับตอนนี้รอช่างประกอบนะครับ จัดหนักจัดหนักเลยวันนี้